สบายดีป้าลุงกับสบายดีทุกท่าน พบพ้อกับช่องคำนำน้องคำนำโศกเด้อป้าลุง มื้อนี้ น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล้องให้ เขาก็มาตึกแฮงไม่ใช่จื้นเลยกะเอ้ยคิกกี้ไอตึก น้องแก้มบุ๋มเนาะ น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล้องเนาะ ว่าตอนนี้จะสิได้ยี่บ่เขาสิไปเบิ่งปลานำเพิ่นก่อนนะปลาลุงตัวนี้ เนาะ
ปักมือน้องกิกกี้
ปลาลูกปักมือว่ะซะ โอ้
ปักมือเอ้ยกิกกี้แล้วปลาดุก
โอ้ โทปักมือ น้องแก้มบุ๋มยังบ่เคยเห็นปลาดุกปักเลยปลาลุง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมาตึกแฮ
เฮ้ยจืนปลาได้จักตัวเลย
นี่เด้ปลาดุกกับปักมือเอ้ยกิกกี้นี่
ปลาโถ ปลาก็ได้ เสมียปลาลุง พออยู่เนาะ โอ้โถ
พูน ปลากันงมพูน
โอ้ ปลากันยุ่มปลาลุง
ผู้ป้าทายให้พี่น้องเบิ่งแน่เท่าต้านก็นั่งกิกกี้นะ
โดย อันตอนนี้ก็หาโมงเลยเนาะ มืดแล้ว หยาดยังกันเลยปลาลุง
จับเกาะมา
ปลาลุงหยาดยังกันวะ หัน ปลาดุกปักมือบ่ฮะ ไข่ยังวะ ไข่ยังอะ <laughs> หยอกกัน ป้าถูกเลยไปอีกแล้วอุ้ย ไปซ้ำปลาลุง
โอ้ ไปเด้ปล่อยป้าเลย
เป็นตะหวยลีปลาลุงปลาไปซ้ำได้กะ โอ้ยแดดกับผม
นาทีเด้อเลย
โดย เจ้า ปลาลุงอัน ตอนนี้
ลูกจ้าปลาดุกปักมือจ้ะ
ลูกปักมือ
สบายดีป่าลุง
ไอ้ตานี่ใส่สบายดีปลาลุงแน่ ไอ้ตาเพิ่นค่าแฮเนาะปลาลุง สบายบ่ได้ เนาะจักสิมื้อดิบ่ ยังบ่ได้มื้อตอนนี้ ตอนนี้ก็อันค่ำแล้วเนาะ 5 โมงเลยป้าลุง ค่ำแล้ว ยังบ่พากันเมืออยู่ หนาวสั่นรุ่น
โอ้ย
ปลาดุกเลยให้อ้ายเอาเด้อปลาดุกนะเด้
จื่นกะย่าน
ย่านโอ้ยย่านมันปักไป
ปลาดุกปัก
เลือดไม่ย่อยเลย
ป่าลุง
เห็ดมืออีแล้วบ้า
บุเขา
เฮ้ย
บอกเขา
บุเขา
อุ้ยก็แค่บอกเขา
ป้าถูกเกือบไปปักมือใครเล่น นี่ใครได้ดี
โอ้ยมันปักไปนี่ตัวมัน
โอ้ย ดีดีนี่
ให้อ้ายเฮ็ดก็ยังว่าให้อ้ายเฮ็ด
ใครเล่นปลาดุกปักมือปลาดุกปักมือตายแล้ว
ตายแล้ว
เจ็บนอนปวดเมื่อคืนนะ
แม่นอะไร แม่นอะไร
นี่มันกลางคืนจะถาเบิ่งเด้อกิกกี้
โอ้ย
นอนปวดเมื่อคืน <laughs> หยอกกัน แม่
โอเค
สวัสดีป้าลูก ตึกเฮไหม
ไอ้ตาเนอะ
ตึงแฮกับจนหนาวเลยแหละนักกิกิกับสาวตาน
หนาวบ่หนาวอยู่บ่
ไม่ใหญ่ชื่อคุ้มไว้
เอียง
น้องกับหมูก็หนาว คำเหมือนแล้วปลาลุงยังบ่ได้เมื่อพากันเมื่ออยู่ ได้ยังเนาะปลาลุง
หยัง
เอียงเลย
เอาที่ถาลุ่นถาส้มกันเนาะปลาลุง
เหยียบหนา
อุ้ยเดี๋ยวป้า อุ้ย เดี๋ยวป้ายัง ก็มีจุด ปลาเค็งน้อยปลาเค็งน้อย
ไม่เป็นจม
พอน้องอันนึงมาเลยดิ
เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้องมาได้อีก10 นาที มาเบิ่งพี่น้องเบิ่งดูนี่ปาน
โอ้ยเอาเสียเบิ่งปลาก่อนเด้อปลาลุง โอ้ย ปลาอะไร
นี่
ดีเนาะ
นี่เบิ่งมาจากสิ
เมื่อวันดูหน้ามันกัน โยชึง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 โยชึงชึงโย
ถ่ายรูปหน้าปกก่อน
ชึงชึงชึงโยชึงชึง
โอ้ พอน้องอันเนยกับอันเนยมาแล้ว ขายหัวกระทึก อันเนย
สบายดีป้าลุง
ปูเอาไปทางปูลูก
โอ้แม่นพอน้องอันเนยเอ้ยคำนำโศกมากับน้องอันเนย ฮันเด มาแล้ว ส่วน ไอ้ต้านกะ บัดเมื่อจัก สีได้ยังลายอยู่บ่เนาะเขาก็ยังบ่ฮู้ ไปถาลุ่นถาส้มกันเด้อปลาลุงตลอด ตอนนี้เขาจะให้ โอ้
เขาเลิกอะไรเลย เป็นหอลูก
อันเนย
หออยู่ตัว
อันเนยแม่ก็พายน่ะ
เออ
ลุงจะไผมาเลย มีจื้นไผมาเลยบุ ไผมาเลย
บ่ได้บ่
ได้ปลาขาว
สบายไหม
ตื่น
สบายดีพี่น้อง
มันก็ไหลสามตัว
บ่ได้
หนังอันเนยสบาย
เอาน้ำมาให้เมจืดได้เพิ่นหิวน้ำพี่น้องเอ้ย เอาน้ำมาให้เมจืด เพิ่นหิวน้ำ
โดยนำมาหาเมียจื้นค่ะวะ
พี่น้องแม่น ได้อีบ่ป่า
คุณลงมาคุณลง
ได้อยู่เดี๋ยวพอกินอยู่
โอ้
มาดูเข็นมือค่ะ
คุณนะเอง
ว้าวปลาในแฮ
เฮ้ยอย่า
ปลานี่
ตกใจเบิดอุ้ย
เฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิสีดมือมึงกิ๊กมึงจะตายบ่หลาบได้กิ๊ก
เบิ่งเขาสิหักคางเบิ่ง
มันสิสีดมือ
บุ้มบุ้ม วางวาง บุ้มวางเอา
แต่เขาดีๆอย่าเพียงไร
ปลาลุง ตอนนี้กำลังงมนะปลาลุง
ลงมาได้ค่ะ
กำลังงมอยู่
พี่น้องสองคนเพิ่นลุยน้ำพี่น้องเอ้ย แต่อยู่เลย ปลาเธอ
ได้แล้วป้าลุง
ตัวใหญ่เนาะ ปลาตัวใหญ่เลย พี่น้อง ปลามีจืด
สบายดีป้าลุง
ได้ป่ะ เป็นขี้ต้มบ่น้องตาลนี่
เอาอีกฮะเอาอีกฮะจักบาทฮะ
น้องตาลมาติดกับป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ผู้ดำตะเป็ดผู้ดำตะเป็ด
หวานเฮมุนอย่าบอกเขาว่าหวานเฮมุนบ่ได้เมียน้ำหมูได้
โอ้ยเสียสี
ป้านี่อยากได้เมียเลย
นี่เหรอ
อ้ายอ้าย
ไม่ใช่ป่ะเนี่ย
มันตำหนาเพื่อน
มันออกบ่
มันออกแล้ว
ออกไหมเอ้ย
โอ้เนื้อปลาเป็นไงพวกปลายังปลาขมัน
ปลาขาวมันตัวงามๆเต้นตำหน้าผากซึ่งเพิ่นสองคนพี่น้อง อ้าว
อยู่ลุง
มันอยู่พืชแฮมันขึ้นมา
อยู่เทิงเฮผู้แม่
อยู่พื้นแฮบ่
อยู่พืชมันขึ้นมาได้จังได้นี่
เอ้ยอย่าเพื่อนมันขึ้นได้
แฮบ่จิก
เฮบจิกสลิกห้ามแตก
เฮ็ดจังไดจังว่ามันอยู่เทิงแฮกูเฮ็ดจังได
มีจืนซูนเลยพี่น้อง
โอ้
กูอ่านแฮจังไดจังปลาอยู่เทิงแฮ
จัก
กูมาว่าเป็นหงึดไปตาหัวแตกแท้
ออกในกลางเฮนี่น่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
แหขาดมันจักเลย
โว้เฮบ่ได้ขาดทางออกได้
เฮ็ดได้จะปลาอยู่เทิงแฮสนะ เอาแม่
เออจ้าโต
เฮ้ย ตายเลย
มันดีเฮ
พี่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 มาพี่เอามาพี่เอา เฮ็ดได้ไรจังว่าปลาอยู่เทิงแหอันนี้นะโอ้ย
<laughs>
มาเข้าชัวเธอได้บาทนี่ โอ้
ปลาลุง
ย
เฮของเฮของเอาใหม่เอาใหม่
อันแม่ยายจื้นอยากกินปลาขาว
หัวแตกมานำใส่หัวแตก เอาใหม่เอา
สวัสดีป่าลุง ปลาคนใหญ่ไม่จืดไม่จืดมาหามเอา
โทรจนหามป้า
อย่าเฮ็ดลูกเอาไว้แล้ว
ยังกินหมูแรงไม่จืดอีกพี่น้อง
ลูกหลานเพิ่นก็เว้าค่ะขนาดเลยเนาะ นี่จืนเพิ่นเอาน้ำมาให้เพิ่นกินยามเพิ่นหิวน้ำ
อย่าซี่พุ่นซี่พี่ร้าย
ป้าเถอะ
โอ้ย3-4 ตัวแล้วว่าเต้นออกเซล
จักยิกกูบอกยิกยิก
ยาตู้ยาตู้
อยู่ประตูเดี๋ยวกูหักเลย มันออกมา
ป้าไปแม่ใหญ่จืนพี่น้อง
เอาเนี่ย เอาเนี่ย
เพิ่นก็มาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ป้านี่เนาะ
มันแดงอ่ะมาเอา
ป้ามีตัวงามป้าเพิ่น
เฮียว่าอยู่ไป
เอาเนี่ยมันแดงอ่ะ
ได้อีกบ่จักตัวนี้หรือสิว่าตำกันอีกบ่
เอาเนี่ย เอามามันแดงเนี่ย
ไอ้ตึกไอ้ตึกไอ้ตึกเลี้ยวมาตับ
<laughs>
กินบ่
เอามาบังดูห้ามวางนี่มันสิท่านได้ไปไกลบ่นี่เอาวางนี่นี่
เพียงกับบ่ตำจะดอกคำเจ้าทำเนาะไอ้ตึกไอ้ตึกไอ้ตึกเลี้ยวมาตับ
นี่นี่วางนี่นี่ สิไปไกลแหละบ่ โอ้ย มันเราไปอยู่ในหานป่ากะ
เออ
ถ่ายมันจะเก็บเอามา ความเสียหาย
อืม มาเลยเนาะแม่จื้อมานั่งเบิ่งกันลานบ่นี่นะ มาถือกระขู่ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
นี่ตะหลูดไป
โอ้
ปล่อยไปน้ำ
มีแต่หลุดไปว่ะ
แกงขึ้นมากกะหลูด
อันยังปล่อยไปน้ำอีก
แกงขึ้นมากกะหลูดลง
ปลาขอก็น้อยก็มี มานอยู่เด้สะเนาะ พี่น้องคลิปนี้น้องคำก็สิขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องคำเข้ามาในเด้อพี่น้องเอ้ยสำบายดี
สบายดีป่าลุง
ส่งข้างหลังบุ้มเลยตรงนี้
บ๊ายบาย
ส่งข้างหลังบุ้ม มันยุบส่งข้างหลังบุ้ม